เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเอง กับทุกประเด็นด้านสุขภาพ พบดัชนีบ่งชี้ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุข กับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีมีความสุข ด้วยสุขภาวะสำหรับทุกช่วงวัย เข้าใจพัฒนาการของแต่ละช่วงวัยให้อยู่ร่วมกัน อย่างสร้างสรรค์อิ่มสุข แลกเปลี่ยนแบ่งปันเคล็ดลับสุขภาพดี พร้อมทำความเข้าใจถึงพื้นฐานด้านการพยาบาล เพื่อให้คุณเริ่มต้น Active สร้างสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองง่ายๆ ทุกวันอาทิตย์ 8 นาฬิกาในรายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน โดยอาจารย์อนุสรณ์แน่นอุดร ผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลชุมชน คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกัน กับวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองกับทุกประเด็นด้านสุขภาพ ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุขกับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีครับสำหรับรายการ Wellness Talk ผลิตรายการโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ เราจะมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz Innovation for Life สัปดาห์นี้มาพบกับผมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับวิตามินเสริมสำหรับเด็กจำเป็นหรือไม่กับอาจารย์พัชรพรคำภูมีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์วันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องวิตามินสำหรับเด็กเนาะเพราะว่าถ้า ในวัยผู้ใหญ่เองเราก็จะพอทราบไปแล้วว่าถ้าสมมติว่าในชีวิตประจำวันเองเรากินวิตามินไม่เพียงพอหรือได้รับสารอาหารไม่เพียงพออาจจะรับประทานผักน้อยอะไรต่างๆก็เป็นบางคนเนาะที่ต้องเสริมวิตามินเข้าไปแต่ว่าสำหรับเด็กเองเราก็จะมองว่าเอ๊ะแล้ววิตามินสำหรับผู้ใหญ่กับวิตามินสำหรับเด็กน่ะ แตกต่าง
มันเหมือนกันไหม
เหมือนกันไหมแตกต่างกันไหมหรือ ที่เรากินอยู่เนี่ยให้เด็กกินได้ไหมโดสมันเท่ากันหรือเปล่าขนาดมัน
อืม
ใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับวันนี้เราก็จะได้มาคุยกันเรื่องนี้เนาะอาจารย์เนาะเอาอย่างแรกเลยครับคือในเรื่องของวิตามินสำหรับเด็กเองเนี่ยจำเป็นไหมครับอาจารย์
อ๋อโอเคค่ะ จริงๆเราถ้าถามว่าในตัววิตามินเองเลยอันนี้เราพูดถึงวิตามินเสริมเนาะจะไม่
อืม ครับ อืมอืม
บางคนจะเขาเรียกว่าจะสับสนกับคำว่าอาหารเสริมซึ่งอาหารเสริมจะเป็นอีกแบบนึงคือถ้าพูดในเรื่องของกรณีของเด็ก
อ่า อืม ครับ
อาหารเสริมจะเป็นเรื่องของการกินอาหารที่เพิ่มเติมขึ้นมานอกเหนือจากนม
อืม ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นพูดถึงวิตามินนะคะวิตามินเนี่ยจริงๆก็เป็นสารที่สำคัญนะเป็นอนินทรีย์อย่างหนึ่งที่ร่างกายต้องใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโตระบบต่างๆในร่างกายค่ะ
อืม ครับ อืมอืม
แต่ถามว่าวิตามินเสริมเนี่ยจำเป็นสำหรับเด็กทุกคนไหมอันนี้
ครับ อืม
ตอบเลยว่าคำว่าเสริมเนี่ยที่เราเห็นตามท้องตลาดเนี่ย ไม่ได้จำเป็นสำหรับเด็กทุกๆราย
อืม ครับ
นะคะ
อา
ไม่จำเป็นทุกๆราย ทีนี้เราก็จะเข้าเรื่องว่าแล้ว เด็กคนไหนบ้างที่
อืม
ไม่จำเป็นต้องได้รับวิตามินเสริม
ครับ
ก็คือเด็กที่เขากินได้
อา
กินอาหารได้ครบ
อากินได้นี่
5 หมู่ มีลักษณะของการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เป็นไปในทิศทางที่เหมาะสม
อืม
สมวัย ก็คือโตสมวัย
อืม
พัฒนาการสมวัยค่ะแล้วก็มีในเรื่องของระบบการทำงานของร่างกายที่เป็นปกติ
ครับ
เด็กกลุ่มนี้จริงๆแล้วก็
อืม
ถ้าดูแล้วก็คือได้รับวิตามินแล้วก็เกลือแร่ครบถ้วนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องได้กินวิตามินเสริม
ครับ อืมดังนั้นอย่างที่อาจารย์พูดมาก็คือว่าถ้าเราเห็นแล้วว่าเด็กหรือ ลูกของเราในบ้านเนี่ยก็คือรับประทานอาหารได้ปกติบางคนนี้คือกินได้ดีเลย
อืม
ให้อะไรกินหมดบางคน ผักก็กินเนื้อก็กินไข่กินนมกินเนื้อกินกินทุกสิ่งอย่างที่พ่อแม่จัดให้
ใช่ค่ะ ใช่ รับได้ครบ 5หมู่
กินครบแล้วก็คือไม่เลี่ยงไม่เขี่ยไม่อะไรเลยเนี่ยอันนี้โอเคถือว่าวิตามินเองแทบจะไม่จำเป็นเลย
ใช่ค่ะเขาจะได้รับครบอยู่แล้ว
นะครับแต่ว่า ใช่แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเด็กที่และเลือกกิน
อืมจะมีคนสงสัยนะคะ
เลือกกิน นะครับเลือกกินผักไม่กินเขี่ยผักออกอันนี้ก็ไม่ได้ ไข่ก็ไม่กินนมก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
บางทีไม่เอาอะไรเลย
นะครับ บางทีแทบหรือกินน้อยด้วยแล้วก็ไปพิจารณาในเรื่องของการเจริญเติบโตด้วยแล้วร่างกาย สูงพอไหมโตพอหรือยิ่งถ้าเป็นเด็กในวัยเรียนเองเราจะเทียบกันได้เลยครับว่า
อืม
ลูกของเราอยู่ ต้นแถว
ตัวเล็กกว่าเพื่อน
กลางแถวหรือปลายแถวเนาะดังนั้นถ้าสมมติว่าอยู่กลางแถวโอเคมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานทั่วไปถ้าอยู่ต้นแถวเลยก็แปลว่าโอเคลูกคุณอาจจะได้
ค่ะ อา
สารอาหารที่ดีจนเจริญเติบโตได้มากกว่าเพื่อนในวัยปกติแต่ว่าถ้าอยู่ท้ายแถวเป็นคนสุดท้ายก่อนหลังเพื่อนคนสุดท้ายเลยอันนี้ต้องพิจารณาแล้วเนาะว่าแบบเอ๊ะหรือว่าลูกเราอาจจะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอรวมไปถึงวิตามินต่างๆด้วยเนาะซึ่งมันมีความจำเป็นในเรื่องของการเจริญเติบโต
คุณพ่อคุณแม่ก็จะกังวลนะคะในกลุ่มนี้มากๆเลยเราจะเรียกเด็กกลุ่มนี้ที่แบบเลือกกินมากๆแล้วก็
นะครับ อืม อืม
ในวงการเราเรียกว่าเด็กกินยาก
ครับ
นะคะจริงๆแล้วอ่ะเราถามว่าเด็กในกลุ่มนี้ค่ะต้องการวิตามินเสริมไหมเราจะต้องดูจากความเสี่ยงของการขาดสารอาหารของเขาค่ะว่าเขามีแนวโน้มในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าให้เห็นชัดๆเลยถ้าเป็นแหล่งพื้นที่อะค่ะอย่างในประเทศไทยเราอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
อย่างภาคอีสานนะคะเขาก็จะมีความเสี่ยงมีแนวโน้มความเสี่ยงในเรื่องของการขาดพวกไอโอดีนอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต
อืม อืม ครับ
เนาะหรือว่าเราจะบางทีเราจะได้ยินอย่างต่างประเทศเงี้ยเด็กที่ขาดวิตามินดีที่เกิดจากการสร้าง ของแสงแดดต้องให้แสงแดดกระตุ้นใต้ผิวหนังให้เกิดการสร้างวิตามินดีเด็กกลุ่มนี้ก็จะ
อืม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 
มีแนวโน้มในการขาดวิตามินเหล่านี้ค่ะซึ่งเขาก็จะต้องดูจากแนวโน้มของทั้งโดยภาพรวมแล้วก็แนวโน้มของเด็กในตัวบุคคลนั้นเองแล้วคนที่จะพิจารณาว่าเขาควรจะได้รับ
อืม อืม อืม
วิตามินหรืออาหารเสริมอะไรเพิ่มเติมไหมก็คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ค่ะ
ครับ อืม อืมนะครับอย่างก็คืออย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นมา ต่อเนื่องนะครับก็คือในเรื่องของในกลุ่มบางพื้นที่นะครับที่อาจจะมีในเรื่องของการขาดจำเพาะโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานเองก็เนื่องจากว่าไม่ได้ติดทะเลเนาะอาหารทะเลที่อาจจะไปถึงก็อาจจะยากในเรื่องของการขาดไอโอดีนแต่ในปัจจุบันเองใน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เครื่องปรุงส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมีการผสมไอโอดีนเข้าไปเพิ่มแล้วคือถ้าเราเทียบเมื่อสัก20
ใช่ค่ะ
ปีสมัยที่แบบว่าเรายังเด็กเนี่ยเราจะโดนแคมเปญนี้มากก็คือให้กินไอโอดีนเพื่
เกลือเสริมไอโอดีน
อส่งเสริมพัฒนาการเพราะสมัยก่อนเราก็จะรุ่นพ่อรุ่นแม่สักประมาณ 30-40 ปีที่แล้วก็จะเป็นใช้เกลือสินเธาว์ซึ่งอาจจะไม่ได้
ใช่
มีการผสมไอโอดีนเลยเมื่อเทียบกับเกลือทะเลเนาะซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยก็คือเครื่องปรุง
เกลือทะเล
100%แล้วอาจจะมีการส่งเสริมไอโอดีนเข้าไปเลยหมดแล้วดังนั้นในปัจจุบันอาจจะแทบไม่ค่อยมีแล้วแหละที่แบบว่าเด็กที่จะขาดไอโอดีนเนาะยกเว้นแบบอันนี้ก็ไม่ปรุงแต่งไม่อะไรด้วยก็คือกินจืดๆกินอะไรอย่างนี้เนาะ
เสริมไอโอดีนเข้าไป ใช่ค่ะ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแนวโน้มไปนะคะ
แล้วก็ ในส่วนของวิตามินดีเองเนี่ยก็จริงๆก็คือวิตามินสังเคราะห์จากแสงแดดดังนั้น
ใช่เด็กไทยเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเด็กเราโดยส่วนใหญ่ถ้ายกเว้นว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เอาลูกออกจากบ้านเลย
ค่ะ
นะครับอยู่เลี้ยงลูกแต่อยู่ในห้องดูแต่ทีวีเปิดแต่แอร์อยู่ในห้องเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะขาดวิตามินดีได้เนื่องจากว่าไม่เจอแดดเลยดังนั้นเป็นไปได้ก็คือเอาลูกออกมาข้างนอกมาเล่น
ใช่ค่ะ
ในบริเวณบ้านบ้างออกจากเคหสถานบ้างแต่ถ้าเป็นวัยเรียนเนี่ยรับรองได้เลยว่ามีไงก็ไม่ขาดเพราะว่ายังไงได้เจอแดดอยู่แล้วตอนเขาเคารพเสาธง
เต็มที่ ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าแสงแดดที่ดีก็คือช่วงเช้านะคะ
นะครับ อืม ช่วงเช้า นะครับ
ก่อนเวลา10 นาฬิกาอะไรพวกเนี้ยซึ่งแสงแดดจะไม่ได้แรงมากแต่ว่า
อืมอืมอืม ครับ
มีความเข้มเพียงพอที่จะกระตุ้นให้เกิดการสร้างวิตามินดีใต้ผิวหนัง
ครับ อืมนะครับแล้วทีนี้อาจารย์ครับมีวิตามินเสริม
นะคะ
ช่วยให้เด็กเจริญอาหารเหลือต่างๆไหมเพราะว่าถ้าสมัยก่อนเองเนี่ยจะชอบมีแคมเปญเนาะว่า กินกินตัวนี้หรือกินเป็นเครื่องดื่มแล้วเด็กจะเจริญ
อ่า จะกินข้าวเก่งขึ้น
อาหารมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะว่าเบื่ออาหารก็เลยคุณหมอก็เลยให้วิตามินมาจะได้อยากกินนะคะจริงๆมันก็มี
อืมอืม ครับ
วิตามินบางตัวนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นพวกวิตามิน
ครับ
B รวมอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
ถามว่ามันเพิ่มความอยากอาหารไหมเพิ่มได้ค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวหลักที่จะแก้ปัญหาเด็กกินยาก
ครับ อืม
คือไม่ได้หมายความว่าเรายัดวิตามินไปให้ลูกปุ๊บแล้วเด็กจะกลับมากิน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 ไม่ใช่แบบนั้นมันเพียงแค่เพิ่มความอยากเฉยๆสิ่งเหล่านี้ค่ะว่าเด็กกินยากหรือกินไม่ยากเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรม
อืม ครับ อืมอืม
ทั้งพฤติกรรมของตัวเด็กเองแล้วก็พฤติกรรมของครอบครัว
อ่า
เพราะฉะนั้นหลักๆเลยความสำคัญก็คือโอเควิตามินที่ช่วยเพิ่มความอยากอาหารมีแต่ถ้าเราอยากให้ลูกเนี่ย
อืม
หันกลับมารับประทานอาหารให้ได้ครบ5หมู่เพื่อให้ได้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือการปรับพฤติกรรมการกิน
อืมนะครับ
ค่ะ เป็นหลักเลยทั้งตัวเด็กให้กับตัวเด็กแล้วก็กับครอบครัว
ก็คือให้โฟกัสที่ ครอบครัวในการเลี้ยงดูด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กเองก็เด็กเด็กไม่ใช่เกิดมาปุ๊บแล้วเด็กจะบอกว่าจะกินนั่นไม่กินนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆมันก็คือมาจากพฤติกรรมของการเลี้ยงดูนั่นแหละว่าเราส่งเสริมให้ลูกกินหรือเปล่าแม้ว่าลูกบอกว่าลูกไม่ชอบแต่เราก็ต้องชี้แนะในเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เราอาจจะต้องกินให้ดูด้วย
ใช่ ใช่อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
คือบางทีเรายัดเยียดให้ลูกกินเนาะ
แต่เราไม่กิน <chuckles>
แต่เราไม่กินเองแล้วเราก็ยัดเยียดให้ลูกกินโดยที่เราไม่เคย ตักเข้าปากตัวเองให้โชว์ก่อนเลยว่าอ้าวเดี๋ยวแม่กินให้ดูเดี๋ยวพ่อกินให้ดูนะแล้วก็อ่ะลูกกินตามอ่ะเนี่ยพ่อยังกินอร่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันขมนิดนึงเดี๋ยวเราจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเราคือพ่อแม่เองเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้สำหรับลูกเนาะถ้าแบบในเรื่องของการกินเองดังนั้นผมว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือในครอบครัวเองก็จะมีความสำคัญมากที่จะส่งผลต่อพฤติกรรมการรับประทานอาหารของลูก
ใช่ อา ใช่ ใช่ค่ะสำคัญที่สุดเลยถูกต้องเลยค่ะอาจารย์
เนาะ อืม นะครับทีนี้มีวิตามินในปัจจุบันอะไรอะครับอาจารย์ก็จะเป็นเริ่มพัฒนารูปแบบเนาะสมัยก่อนก็อาจจะเป็นเม็ดเราพอเราพูดถึงวิตามินปุ๊บก็จะเริ่มมีเม็ดนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็จะเริ่มแบบเป็นเครื่องดื่มที่เป็นแบบอาหารซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็อาจจะมีใน แบบสิ่งที่มาล่อใจเด็กละอาจจะเป็นพฤติกรรมเป็น กัมมี่
เยลลี่
เป็นเยลลี่ที่เอาไว้สำหรับให้เด็กเคี้ยวนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเฉพาะเจาะจงเลยแล้วก็กระปุกเองก็จะทำแบบให้รูปร่างของผลิตภัณฑ์เองก็จะแบบมีหมีน้อยมีกระต่ายมีแมวมีอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้ดูแบบโอเคนี่เป็นแบบผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางบ้านเนี่ยเคี้ยววิตามินเยอะกัมมี่เนี่ย
เป็นกัมมี่ ค่ะ น่ารักน่ารัก
เป็นขนม
ขนม กินเป็นขนมเลย
บางทีก็อาจจะได้รับตัววิตามินที่เกินมากเกินไปมันจะมีผลอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับสำหรับเด็กเอง
วิตามินนะคะจริงๆแล้วอ่ะร่างกายเราอ่ะต้องการไม่เยอะเนาะคือมันมีความสำคัญแหละค่ะแต่ปริมาณจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ร่างกายไม่ได้ใช้เยอะและทีนี้พอไม่ได้ใช้เยอะปุ๊บในแต่ละวันมันก็จะมีการลักษณะแบบที่หนึ่งก็คือการขับออกนะคะก็จะมีวิตามินบางชนิดที่ร่างกายสามารถขับออกได้โดยเฉพาะวิตามินที่ละลายในน้ำได้นะคะก็ส่วนมากก็ขับออกทางไตหรือทางปัสสาวะนะคะแต่ว่าในกรณีที่กลุ่มวิตามินที่ไม่ละลายในน้ำแต่ละลายในไขมันกลุ่มนี้โดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นลักษณะของการเกิดการสะสม
อืม ครับครับ อืม อื ม ครับ อืมอืม อืม ครับครับ อืม อืม
ค่ะในร่างกาย บางคนเขาจะใช้คำว่าเกิดพิษในร่างกายแต่ว่าลักษณะของพิษของวิตามินนะคะจะเป็นลักษณะของการที่ร่างกายเนี่ยได้รับวิตามิน
อืมอืม
มากจนเกิดการปรับเปลี่ยนหรือปรับตัวตามสิ่งที่ได้รับมา
อืม
จนเกิดความเคยชิน
อืม
แล้วพอเกิดความเคยชินปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนแปลงระบบในร่างกายต่างๆที่เขาเรียกกันว่าแบบ
ครับ
ทำไมร่างกายมันดูเปลี่ยนไปผิดปกติหรืออะไรพวกนี้ที่มันเกิดจากการสะสมของวิตามินที่มันเกินมากเกินไปในร่างกายค่ะหรือแม้กระทั่งบางอันเกลือแร่บางตัววิตามินหรือเกลือแร่บางตัวที่เราได้ยินว่าบางครั้งมันค่อนข้างเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันด้วยซ้ำยกตัวอย่างเช่นพวก
อืม ครับ อืม
โพแทสเซียมอะไรพวกนี้ค่ะเป็นเกลือแร่กลุ่มหนึ่งที่ร่างกายต้องใช้นะคะแต่ว่าไม่ได้ต้องใช้ในปริมาณมากเกินไปเพราะนั้นบางทีได้รับมากเกินไปอันนี้เกิดต่อร่างกายอย่างเฉียบพลันเลยก็มีอันนี้เกิดลักษณะของพิษที่เกิดในร่างกายถามว่าเป็นอันตรายไหมเป็นอันตรายมากๆค่ะเพราะมีผลต่อกล้ามเนื้อหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม ครับ ดังนั้นการใช้วิตามินโดยเฉพาะยิ่งเป็นวิตามินในเด็กเองเนี่ยอาจจะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดโดยบุคลากรทางการแพทย์หรือแพทย์เป็นผู้สั่งเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือบางทีเนี่ยเราไปพาลูกไปหาหมออาจจะไปฉีดวัคซีนไปอะไรแล้วเราก็ขอคำแนะนำในเรื่องของการรับประทานวิตามินกับแพทย์ได้ว่า
ได้เลย
ควรเสริมอะไรอยากจะเสริมให้ลูกจังเลยเสริมอะไรดีอ่ะคุณหมอเขาอาจจะพิจารณาให้ว่ากิน
ได้ค่ะ
แคลเซียมไหมกินวิตามินซีกินวิตามิน
เท่านี้
เออะไรก็ว่าไปนะครับว่ากินได้วันละเท่าไหร่คุณหมอเขาก็จะพิจารณาให้เพราะว่าโดยแต่ละวัยของเด็กเองการเจริญเติบโตก็ลักษณะขนาดของวิตามินเองก็จะไม่เท่ากัน
ค่ะ ใช่ ใช่ขนาดร่างกาย เปลี่ยนแปลงไป
เนาะเพราะว่าถ้าวัยเด็กอาจจะกินประมาณนึงถ้าโตเริ่มโตขึ้นมาเป็นอยู่ในวัยประถมมัธยมก็จะเป็นอีกโดสหนึ่งเนาะขนาดที่จะเอาไปเสริมเพราะบางทีแต่ละโดสก็อาจจะไม่เท่ากันในแต่ละวัยด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่ ค่ะเพราะอะไรที่มันมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะอย่างยกตัวอย่างอ่ะมันมีผลอย่างเช่นวิตามิน
อืมอืม
A เนี่ยค่ะถ้าเกิดการสะสมในร่างกายมากเกินไปเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กด้วยเพราะว่า
อืม อืม
มันอาจจะส่งผลทำให้เรื่องของมวลกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงหรือเกิดการเปราะของกระดูกได้ดังนั้น
อืม ครับ อืม
การที่กินเยอะเกินไปก็ไม่ได้หมายความว่าดีเสมอไป
อืมนะครับซึ่งสุดท้ายท้ายสุดก็คือถ้าวนกลับมาก็คือถ้ากินได้กินอาหารได้หลากหลายเราก็จะได้รับวิตามินที่มากเพียงพอ
ค่ะ ใช่ที่เพียงพอ
นะครับใช่
ค่ะ
เนาะทีนี้อาจารย์ครับระหว่างอย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วแหละว่าเดี๋ยวนี้ในตลาดอ่ะก็จะมีตั้งแต่ เป็นแบบน้ำเป็นน้ำเชื่อมก็ได้เนาะซึ่งปัจจุบันจากน้ำเชื่อมเองก็เริ่มเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่แบบมีรสชาติปรุงแต่งรสชาติเนาะเป็นลิ้นจี่เป็นอะไรก็ว่าไปที่สามารถแบบหาหยิบซื้อได้เลยเนาะแล้วก็
กินง่ายด้วย ค่ะ
อาจจะมีในเรื่องของที่เป็นเม็ด นะครับเป็นเม็ดรวมไปถึงเม็ดเป็นเม็ดแบบให้กลืนแล้วก็กลืนน้ำตามเนาะหรือจะเป็นเม็ดอมนะครับหรือรวมไปถึงตอนนี้ก็จะมีเรื่องของที่เป็นเยลลี่เอาไว้เคี้ยวนะครับอันไหน ดีกว่ากัน
อันไหนดีกว่ากันใช่ไหมคะ
เออ อืม
ทีนี้ในส่วนของ
หรือเหมาะสำหรับเด็ก อืม
ลักษณะของวิตามินเนาะส่วนมาก
ครับ
ถ้าจำเป็นต้องได้รับวิตามินเสริมจริงๆนะคะแพทย์เขาก็จะพิจารณาตามความสามารถในการรับประทานของเด็กว่าเด็กสามารถรับประทานแบบไหนได้อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นเด็กที่อายุน้อยๆความสามารถในการเคี้ยวอาหารกลืนอาหารเนี่ยยังไม่ได้เก่งเท่าผู้ใหญ่เอาเป็นว่าอย่างนั้นนะคะเขาก็จะ
อืมอืม ครับ อืม ครับ
จ่ายให้ในลักษณะที่เป็นชนิดน้ำเชื่อมที่เขาสามารถดูดกลืนได้เลยนะคะแล้วก็มีความหวานเนาะ
อืมอืม ครับ อืม
หรือถ้าเป็นเด็กโตก็อาจจะเป็นลักษณะของเม็ดที่อย่างที่อาจารย์บอกก็คือกลืนไปพร้อมกับน้ำเหมือนกินยา
อ่าอ่าครับ
หรือเป็นกลุ่มที่เป็นเม็ดเคี้ยว
ครับ
ที่มีความหวานเหมือนกันเป็นเยลลี่ซึ่ง
อ่า
มันก็ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับประทานของเด็กก็บางทีเด็กบางคนโตก็ยังกินยาเม็ดไม่ได้ก็ต้อง
ของเด็ก อ่า
ปรับเป็นน้ำเชื่อมแต่ข้อเสียของตรงเนี้ยค่ะมันคือข้อดีข้อเสียก็ต่างกันกินง่ายน้ำเชื่อมกินง่ายเยลลี่กินง่ายยาเม็ดกลืนกินยากเนาะแต่ว่าข้อดีข้อเสียก็จะมีเรื่องของว่าบางทีพวก
ครับ ครับ อืม อืม
น้ำเชื่อมคำว่าน้ำเชื่อมก็คือมีน้ำตาล
มีน้ำตาลแล้วก็มีน้ำผสมดังนั้นความเข้มข้นของตัววิตามินอาจจะน้อย
นะคะ ใช่ ต้องอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะบางวิตามินบางอย่างก็มีรสชาติที่ไม่ได้ดีมากนักนะคะ
เนาะ อืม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 
แล้วก็น้ำตาลเนี่ยก็ถ้าเด็กตัวใหญ่อย่างสมมุติว่าเด็กตัวใหญ่ละก็ต้องได้รับวิตามินในปริมาณที่เยอะขึ้น
ครับครับ อืม
น้ำเชื่อมถ้ากินเป็นลักษณะของน้ำเชื่อมหรือเยลลี่ก็ต้องกินในปริมาณที่เยอะขึ้นเพราะฉะนั้น
ที่มากขึ้นอ่า
สิ่งที่ตามมาก็คือน้ำตาลที่ได้รับเพิ่มไปด้วยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะพิจารณาให้ในรูปแบบไหน
อ่า ครับ อ่า
ค่ะ
นะครับ
ก็ ดีต่างกันไหมก็มีข้อดีข้อเสียค่ะแต่ละอัน
แทนที่เราจะได้รับวิตามินที่มากเนาะหรือเหมาะสมเรากลับได้รับน้ำตาลนะครับในน้ำเชื่อมของวิตามินในเด็กเองเนี่ยที่มากขึ้นทีนี้ครับอาจารย์พอ
ใช่
หลายครอบครัวเลยที่แบบว่าพอมีลูกป่วยเนาะไปหาไปพบแพทย์เนาะเพื่อจะรักษาได้ยามาทุกครั้งโดยส่วนใหญ่เลยเราจะได้ วิตามินซีอาจจะเป็นน้ำเชื่อมเป็นเม็ด กลับมาตลอดเลยอันนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าวิตามินซีเนี่ยช่วยส่งเสริมในเรื่องของการหายหรือการลดไข้หวัดได้จริงใช่ไหมอ่า
ได้จริงไหม วิตามินซีอะค่ะ
อืมอืม
เป็นวิตามินที่เสริมสร้างความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันในร่างกาย
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ได้ช่วยป้องกันโรคหวัดได้ 100% ไม่ได้หมายความว่าเด็กที่กินวิตามินซีมากๆแล้วจะไม่เป็นหวัด
อืม อืม ครับ
ไม่ป่วยเป็นหวัดไม่ใช่นะคะเด็กยังป่วยเป็นหวัดได้เพียงแต่ว่าร่างกายของเขาเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงถ้าได้รับพอนะคะวิตามินซีเป็นวิตามินที่สามารถละลายในน้ำได้นะคะแล้วก็ขับออกทางไตข้อดีของเขาคือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงถ้ากินพอแต่ถ้ากินมากเกินไปร่างกายขับทิ้งนะคะไม่ได้เก็บสะสมไว้ในร่างกายวิตามินซีเป็นวิตามินตัวหนึ่งที่ต้องขับออกตลอดนะคะ
อืมอืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
ดังนั้นถ้า ในกรณีที่เราให้ในคนที่ ไตโอเคดี
ครับ
ไตไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการ ทำงานการกรองของไตไม่ได้มีปัญหา
อืม
ก็พอที่จะรับประทานวิตามินซีได้ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของการกรองของไต
ครับ
อันนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษนิดนึง เนื่องจากว่าวิตามินพวกนี้ต้องถูกขับออก
อืม
ทางปัสสาวะ
ครับ
และอาจจะมี บางทีเราก็จะเจอว่าพ่อแม่ให้วิตามินเสริม
อืม
แล้วลูกไตวาย เพราะว่าวิตามินบางตัวนี่แหละค่ะ
อา
มันถูกขับออกทางไตแล้วมันเกิดลักษณะของการตกตะกอน
ครับ
แล้วก็ไปอุดตันบริเวณตัวกรองของไตก็ทำให้เกิดข้อเสียได้เหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ย้อนกลับมา <laughs> เมื่อกี้ออกทะเลไปไกลนิดนึงค่ะว่าวิตามินซีช่วยป้องกันหวัดได้ไหม
อืม
ช่วยได้ค่ะ เป็นปัจจัยหนึ่ง แต่ไม่ใช่
ครับ
100%
เป็นปัจจัยส่งเสริมเนาะแต่ไม่ได้เป็นตัวรักษาดังนั้นบางคนก็คืออุ๊ยเห็น
ใช่แค่เสริม
ให้มาตลอดเลยหลังๆมาก็ซื้อเอง
ใช่ บางคนลูกป่วยแล้วไปกลับไปให้แล้วบอกทำไมลูกกินวิตามินซีแล้วไม่เห็นหายป่วย
เออ อา
วิตามินซีไม่ได้ช่วยให้หายจากไข้หวัดนะคะไม่ได้ทำให้หายเนาะ
นะครับ เนาะแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกซื้อเนาะโดยเฉพาะวิตามินซีเนี่ย ร้านสะดวกซื้อก็มีขายดังนั้นต้องพิจารณาดีๆว่าคุณภาพของวิตามินด้วยเพราะ
เยอะมาก
อย่าคือบางทีอาจจะมีทั้งความสมเหตุสมผลด้านราคายี่ห้อแล้วก็มาตรฐานเนาะบางทีปัจจุบันก็จะมีแบบ ใส่นั่นใส่ตัวเสริมตัวนั้นเป็นออร์แกนิกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมมาดังนั้น
ใช่
บางที ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะเอาอะไรให้ลูกเนาะกินเข้าไปเราก็อาจจะต้องพิจารณาอีกนิดนึงว่าเหมาะสมไหมหรือได้ไหมใช้ได้ไหมอาจจะต้องถามคุณหมออย่างใกล้ชิดก่อนที่จะให้ลูกกินเนาะอืม
ใช่ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็หลักๆเลยที่สำคัญเนาะต้องผ่านองค์การอาหารและยา
อืม
นะคะนอกเหนือจากผู้เชี่ยวชาญบอกแล้วว่าอันเนี้ยโอเคดีรับประทานได้
นะครับ
องค์การอาหารและยาก็ต้องมีตัวรับรองมาตรฐาน
อืม
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราอาจจะไปเจอวิตามินที่ไม่ได้ใส่วิตามินมา เท่ากับที่ฉลากบอกไว้
อ่า หรือบางทีก็คือเป็นของปลอม
ใช่ค่ะ
ที่แบบราคาถูกในออนไลน์ในแพลตฟอร์มออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเนาะแล้วก็ทีนี้ครับอาจารย์เทรนเทรนเทรนโอป้า
ใช่ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง อ่า
ซึ่งมาตลอดละมานานแล้วมากแล้วคือ อ๋อพ่อแม่เตี้ยมากเลยแต่อยากให้ลูกสูง
เออ
ดังนั้น บางคนก็บอกว่าให้กินแคลเซียมสิกินแคลเซียมใส่ซิงค์เข้าไปเดี๋ยวสูงแน่นอนอ่ะมันช่วยไหมอาจารย์
อืม เนาะเดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าโฆษณามีอิทธิพล
อ่าครับ
นะคะ ว่า โฆษณามีเคยเปิดเจอเหมือนกันว่าแบบกินอันเนี้ยแล้วกินอาหารเสริมอันเนี้ยแล้วเด็กก็จะสูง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 เกินพ่อเกินแม่สูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อ่า อ่า อ่าแคลเซียมสำหรับเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ รสชาติอร่อยอะไรก็ว่าไปนะจริงๆวิตามินนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้าง
ครับ อืม ครับ
ความสูงนั่นแหละค่ะก็คือตัวที่เสริมสร้างกระดูกเนาะก็จะเป็นกลุ่มพวกแคลเซียมนะคะพวกวิตามินดีนะคะแล้วก็พวกซิงค์หรือสังกะสีนะคะจะเป็น
อืม ครับ อืมอืม ครับ
วิตามินที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก
ครับครับ
นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตแต่ว่ามันไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะคะการที่คนเราจะสูงจะโตได้เนี่ยมันต้องพึ่งพาหลายปัจจัยเช่น
อืม อืมอืม ครับ
หลักๆเลยค่ะพันธุกรรม
อืม
พันธุกรรมมีส่วนมากๆในเรื่องของความสูงนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นตัวกำหนดอัตลักษณ์รูปลักษณ์ต่างๆของร่างกายเราสัตว์ถัดมาค่ะอาหารไม่ใช่พูดถึงแค่เฉพาะวิตามินนะคะอาหารเนี่ยหมายถึงอาหารที่ทั้งให้พลังงานและไม่ให้พลังงาน
อืม ครับ ครับ
เช่นอาหารที่ให้พลังงานคือโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตมีส่วนช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต
อืมอืม ครับ
ดังนั้นต้องได้รับอย่างเพียงพอนอกเหนือจากนี้อาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะก็คือพวกกลุ่มที่เป็นวิตามินและเกลือแร่ก็คือต้องได้รับอย่างเพียงพอนอกเหนือจากนั้นคนเราจะสูงได้ต้องได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการกระตุ้น
อืม ครับ อืม อืมอืม อืม
โกรทฮอร์โมนที่สร้างการเจริญเติบโต
อ่า ครับ
นะคะแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วย
แล้ว โดยเฉพาะ กิจกรรมหรือการออกกำลังกายที่ ลดมีการกระแทกเพื่อจะเพิ่มมวลกระดูกให้เกิดการขยายมากขึ้นเนาะจากนั้นหรือบางคนก็จะบอกว่าก็ต้องไปเล่น
ใช่ ถูกต้องค่ะ
บาสเกตบอลไปมีให้มีกิจกรรมที่เป็นการกระโดดหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการว่ายน้ำ
อืม กระแทก ใช่ค่ะ
นะครับเพื่อจะได้ ให้ตัวได้ยืดขึ้นอันนี้ก็ต้อง เป็นภาพรวมเนาะมีการส่งเสริมหลายๆสิ่งทั้งกิจกรรมอาหารการพักผ่อนรวมไปถึงวิตามิน
ใช่ซึ่งมันต้องมาควบคู่กันไปนะคะ
ต่างๆด้วย ครับผม
และก็คือจะหมายความว่าวิตามินไม่ใช่เป็นปัจจัยเดียวที่จะทำให้เด็กสูงได้นะคะ
อืม อืม นะครับ
อย่าเข้าใจผิดว่าอัดวิตามินให้ลูกแล้วลูกก็จะสูงขึ้นมาได้เลยนะคะเป็นไปไม่ได้เนาะ
โอ้ นะครับแล้วทีนี้อ่ะ ก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้นะครับก็คืออาจารย์ครับแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าลูกจะกินวิตามินอย่างไรที่จะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายถ้าสมมติตอนนี้รู้สึกว่า อาจจะไม่สดใสอาจจะไม่สดชื่นอาจจะดูแบบ ยังเตี้ยยังไม่ดูไม่สมส่วนดูไม่เท่าทันเพื่อนในกลุ่มห้องเดียวด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะเมื่อกี้นี้เราพูดถึงการเจริญเติบโตไปแล้วก็คือตัวนั้นเลยค่ะอาจารย์ย้อนกลับมานะว่าอาหาร
อืม อืม
พันธุกรรมการพักผ่อนการออกกำลังกายของเขาเพียงพอแล้วหรือเปล่าสำหรับตัวเขา
ครับ อืม ครับ
อย่างเราพูดถึงเรื่องวิตามินเสริมแล้วก็คือพูดถึงอาหารเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยคือเราต้องย้อนกลับมาดูว่าการให้อาหารหลักของลูกเนี่ยสำหรับที่เราให้ลูกไปเนี่ยเพียงพอแล้วหรือยัง
อืม ครับ อืม
ครบ5หมู่ไหม พอเหมาะตามที่ร่างกายของลูกต้องการไหมย้อนกลับมาดูตรงนี้ก่อนค่ะก่อนที่จะให้วิตามินเสริม
อืม ครับ
เพราะว่าสิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้เขาเจริญเติบโตอย่างแข็งแรงก็คืออาหารหลักที่เขาต้องกินในทุกๆวันเราไม่สามารถที่จะให้คนคนนึงเนี่ย
อืม
รับแต่วิตามินเสริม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 ไปตลอดชีวิตใช่ค่ะมันไม่สามารถที่จะทดแทนกันได้เพราะฉะนั้นหลักๆเลยคือต้องย้อนกลับมาที่ตัวอาหารหลักเป็นหลักแล้ว
โดยไม่กินข้าวเนาะ ครับ ครับ
ค่อยพิจารณาไปต่อไปว่าถ้าสมมุติว่าให้อาหารหลักไปแล้ว
อืม
ครบแล้วดีแล้วแต่ยังเกิดปัญหา
ครับ
อาจจะต้องปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะดูว่ามีปัญหาเรื่องของการเจริญขอโทษการดูดซึมสารอาหารไหมมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนหรือมีปัญหาเรื่องอะไรอื่นๆที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาหรือได้รับวิตามินเสริมไหมค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไป
ครับ อืม อืม ครับ ก็คือให้ยึดตามดูก่อนว่าณปัจจุบันตอนเนี้ย่
ใช
กินได้เยอะไหมกินได้ดีไหมรวมไปถึงปัจจัยเรื่องของการกินและทีนี้ เมื่อมีความแคลนไม่ดี
ถ้าดีหมดแล้วทุกอย่างไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ
นะครับ ก็ไปปรึกษาเรื่องกับคุณหมอเนาะว่าจะเสริมอะไรดีที่จะให้มากขึ้นนะครับก็อยู่ในดุลพินิจของแพทย์ที่จะสั่งให้
หรือ ใช่เพราะเขาจะสามารถตรวจสอบได้ว่า ลูกเรามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าเรื่องของการดูดซึมอาหารหรือว่าการย่อยสลายอาหารหรืออะไรต่างๆนานานะคะจะได้รักษาได้ถูกวิธี
อืมอืม ครับ โอเค นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของวิตามินสำหรับเด็กนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่มีความสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังใหม่ทาง สถานีวิทยุ FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีสำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะครับสามารถติดตามรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook ครับ FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี YouTube Channel RMUTT Radio คลิปสั้นๆทาง TikTok RMUTT Radio ครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์อาจารย์พัชรพรพร้อมทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรีร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน
ติดตามรายการสาระความรู้ด้านสุขภาพนะครับผ่านทางรายการ Wellness Talk ทาง FM 89.5 MHz RMUTT Radio Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตครับท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีประเด็นซักถามในเรื่องของสุขภาพนะครับสามารถลงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ